พระองค์ทำแบบนี้ทำไมเพคะ
มันฝืนใจมากเลยเนี่ย
ในเรื่องมันต้องฝืนใจ
มีความสุข แล้วก็ รีบมีทายาทนะพระเจ้าค่ะ กระหม่อมฉันรอรับขวัญหลานอยู่
ฮะ
เป็นอะไร
ยังค่ะ อวยพรพระองค์ท่านอยู่ไหมพระเจ้าค่ะ
โอ้ยพอแล้วจะเขินทำไม
จะอยู่เคียงข้างพระองค์ท่าน จะไม่ทิ้งไปไหนนะรวมถึงพิมพ์ใจด้วย
ขอบใจเจ้ามาก
มีลูกเร็วๆนะครับพระเจ้าค่ะกระหม่อมฉันเตรียมของรับขวัญหลานไว้แล้วพระเจ้าค่ะ
กูรู้แล้ว
ก็ย้ำเผื่อเขาไม่รู้ไง
โอเค
มีหลานให้พี่เร็วๆนะ
ไอ้ห่า ทำไปทำมาเหมือนงานจริงเลย